สวัสดีครับขณะนี้เป็นเวลา ขณะนี้เป็นเวลา สิบสองจุดศูนย์ห้า น ของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาไหว้พระ ที่วัด ถ้ำผาเกิ้ง ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่คือสะพานไม้นะ สะพานไม้ข้ามแม่น้ำชีนะครับ เห็นไหมบรรยากาศ บรรยากาศสวยงาม สะพานไม้ข้ามแม่น้ำชี นี่คือแม่น้ำชีนะครับ นี่ก็จะเป็น ร้านอาหารใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม อ้าว มีทอยเล็ตตรงนี้ด้วยแต่เขาจะบริหารยังไง หวังว่าคงไม่ไหลลงน้ำชีนะครับ อ้าวนี่คือเป็นพระพุทธรูปก็แสดงว่าเป็นที่ ของวัดนะสิครับนี่ครับ โอ้ย no way ไม่สามารถที่จะเอารถข้ามมาได้หรอกครับ no way อันตราย no way มอไซค์ได้อยู่ แต่รถใหญ่รถกระบะรถเก๋งไม่น่าจะมาได้เนาะ ถ้าอยู่กล้าก็ลองเสี่ยงดูนะ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันชันนะ ถ้าเป็นรถเก๋งยกสูงก็ลองเสี่ยงมาได้นะ แต่ว่าสะพานมันจะรับน้ำหนัก ได้ไหมแต่ก็อย่าเลยดีกว่าเนาะ เสี่ยงเหมือนกัน ดูน้ำชีครับแม่น้ำชี แม่น้ำชีจังหวัดมหาสารคาม ครับ วันนี้วันเสาร์นะวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สะพานอนุสรณ์สารคามหนึ่งร้อยห้าสิบปี นะครับวัดนี้จะตั้งอยู่บน อีกฝั่งของ ลำน้ำชีนะครับ ผมสงสัยอยู่ว่าทำไม แม่น้ำลำน้ำเราถึงเรียกว่าแม่น้ำ ทำไมไม่เรียกพ่อน้ำ เห็นไหม ว้าว นกเขา เป็นที่นกเขาซะแล้วนี่ เป็นที่หลบ ภัยหลบ ฝนของนกเขาซะแล้วดูสินี่ หลบดีๆก็ไม่ ป่าลอกแต่ขี้ใส่ด้วยเนี่ยไม่ไหวเลยนะเนี่ย เวลาขี้ก็ไปขี้ที่อื่นได้ไหม มาขี้ทำไมใส่เนี่ยมันสกปรก นกเขา ว้าว มีสกูตเตอร์ด้วย มีสปีดโบ๊ทด้วย มีเรือ เป็ดด้วย เฮ้ย บรรยากาศดี แต่ก็ต้องระวังนะครับ ลำน้ำชีมันไม่ใช่สระนะ ต้องใส่ชูชีพด้วยนะ เวลาลงไปปั่น เรือเป็ด สปีดโบ๊ทพวกนี้นะ น้ำมันลึกนะ ไม่น้ำไม่ลึกนะ ว้าว ในที่สุดเราก็จะไปถึงวัดแล้ว ไม่ได้ครับ ขับมาไม่ได้หรอก รถนะ ดูสิ ดูสภาพสะพานสิ อย่าเลยนะ ไม่ต้องขับมานะ รับน้ำหนักไม่ไหวหรอก อย่าขับมันเลย จอดไว้ข้างนอกแล้วก็เดินเข้ามานะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็มาถึงแล้ว เห็นไหม สถานธรรมอาศิราวาส ในวงเล็บเกาะเกิ้งนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่บนเกาะเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่นะครับ และสิบปีที่ผ่านมาช่วงท้ายๆพรรษาจะเกิดน้ำท่วม ทั้งสี่ปีเลยครับ ของเสียหายไปตามน้ำ เก็บทันก็เก็บได้ไม่ทันก็ไหลไปตามน้ำตามที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับ ดูสะพานที่เราข้ามมานะ เห็นไหมครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก บรรยากาศดีจังเลย เห็นไหม ครูบาตุ้มอุตตะทโมนะครับ ศาลาอาศิราร่วมใจ นะครับลานธรรมแม่ตะเคียนทอง สุขาชายทางนี้ สุขาหญิงทางนี้ โอ้ยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ ดูต้นไม้สิ ขนาดหน้าแล้งนะเนี่ย ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลา สิบสองจุดสิบห้า นาทีนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ นี่คือหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรนะครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โลกุตตโรจะมหาเทโรอหังวันทามิตังสะทา เมตตาลาโภนะโสมิยะอหะพุทโธ โลกุตตโรจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภนะโสมิยะอหะพุทโธ โลกุตตโรจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภ นัสโสมิยะอหะพุทโธ สาธุ กราบนมัสการ หลวงปู่นะครับครบสามจบแล้วนะครับ นี่คือหลวงปู่ ใหญ่เทพโลกอุดรนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยอะ สุดๆแต่เขาก็ขับรถมาได้เนาะ เก่งจัง พ่อยังไม่กล้าขับมาเลยนี่ก็มาได้ พ่อก็มาได้เขาก็ขับมาได้ <laughs> แต่ แต่พ่อบอกว่าไม่เอา <laughs> พ่อบอกว่าพ่อไม่เอา เสี่ยง เออนะครับสวยงาม บรรยากาศดีมากๆเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นเนาะ ดูต้นยางนาสิครับ เห็นไหม ต้นยางนาสวยงาม นะครับ บรรยากาศดีมาก พาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศดีสุดๆเลย อันนี้กอไผ่นะต้นไผ่ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำชี อืมครับ ที่จริงมันน่าจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งไหมนอกจาก สะพานไม้เดี๋ยวผมจะไปถามข้อมูลให้นะ นอกจากสะพานไม้แล้ว มันมีสะพานอื่นไหม โอ้โห ดีจัง ร่มรื่นนะน่าอยู่ สำหรับคนที่ชอบความเงียบนะ สำหรับคนที่ชอบความสงบ อยู่กับ ธรรมชาติสูดอากาศ บริสุทธิ์ Pure air ไม่มีมลพิษทางอากาศ ไม่มี pollution air pollution ไม่มีนะตรงนี้ อากาศเป็นพิษ ไม่มีนะ หายใจได้เต็มปอดเลยครับ อันนี้ต้นไม้ที่ท่าน ตัดลงมาเนาะ ตัดลงมา โอ้ ต้นไม้ใหญ่ยังเยอะแยะอยู่เลยครับท่าน ผู้ชม อ๋อ นี่ไงไม้ตัวเนี้ย เอ้า ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วก็มีนะ ท่านไม่ได้ใช้เหรอ นี่ไง ลงไม้อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม ลงเรื่อยลงเรื่อย นี่คือไม้ที่เตรียมไว้สำหรับซ่อมแซมสะพานนะครับ นี่คือลงไม้นะครับ เห็นไหม น่ามีสะพานด้วยเนาะเราจะไปเดินสะพานไม้ดีกว่า ดูนะ โอ้ยมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลย นะ มีการแปรไม้ตรงนี้ด้วย เห็นไหมมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ เห็นไหมท่านเอามาแปร เป็นไม้แผ่นนะ เนี่ยตรงเนี้ย แปรรูปไม้ แล้วเราจะไปเดินสะพานตรงโน้นนะครับ น่าจะเดินได้อยู่นะ เดี๋ยวพาไปเดินนะ โอ้ต้นยางนา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่ต้นยางนาไหม ที่วางอยู่ตรงนี้นะ โอ้บรรยากาศดีจัง นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะ บรรยากาศดีมากๆเลย ท่านให้เดินไหม เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ถ้าท่านให้เดินเราก็จะได้เดินไป แดดก็ร้อนนะครับแต่ว่าไม่แรง ก็มีแดดเยอะแต่ว่าแดดไม่แรง ดูสภาพผืนป่าตรงนี้ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆเนาะ น่าจะเป็นทางรถ ออกไปทางนี้นะ รถที่อยู่ฝั่งทางนี้ ก็คงจะเข้ามาทางนี้ได้ ไม่ต้องใช้สะพาน ต้นดอกรัก ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ดูนะว่าจะไปได้ไหม อุ้ยไปได้มีกล้วยด้วยอิสกล้วยกล้วย มีต้นกล้วยอยู่ตรงนี้แสดงว่า ง่าย เดินง่าย นะ อันนี้คือต้นไม้ลุ่ม ชุ่มน้ำใช่ไหม พวกที่อยู่ตรงเนี้ยเพราะมี แอ่งอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็คือสะพานไม้ให้เราเดินนะ แม้สะพานไม้ยกสูงขึ้นมา ประมาณ สามสี่ เมตรนั่นแหละ เดินชมธรรมชาติ It's board walkway เหมือนตามที่เราไปเที่ยวป่า ชายเลนนะสะพาน ทำอย่างนี้เลย เดินผ่าน เออก็ดีนะได้ชมธรรมชาติสวยงามนะครับ เห็นไหม สภาพสะพานก็ มีการ บูรณะอย่าง ดี เดินไม่ต้องกลัวตกเลยครับ สะพานไม้ซ่อมแซมดูแลรักษาอย่างดีเลย โอ้ยเห็นไหมครับ มีกุฏิซ่อนตัวอยู่ตาม ใต้ต้นไม้ร่มไม้ บรรยากาศดีมากๆเลย นะครับนะ ดูสิ อืม พ่อพามาเที่ยวมาไหว้พระ ขอบคุณนะครับที่พามานะครับ ดูสิ โอ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติครับธรรมชาติ เนี่ยมีไก่ป่าด้วยนะเห็นไหมเนี่ย ไก่ป่าด้วยเห็นป่ะ อืม ไก่ป่ามีเจ้าหน้าที่ของวัดนะ ปัดกวาดใบไม้ ออกจากสะพานนะครับ มีไก่ป่าด้วย มีร่มไม้บังแดดให้สบายเลยเดินผ่าน ชมป่าชม ต้นไม้ ชมไก่ป่าด้วยไก่ป่า ไก่ป่ามีเสียงนกร้องอยู่บนต้นไม้ อีกาสิร้องอย่างนี้ใช่ไหมกากากา กาละนี่คือต้นยางนาใช่ไหมยางนาใช่ ต้นใหญ่เนาะ ครับบรรยากาศดีมาก มีสระกุฏิกลางน้ำด้วยนะ เห็นไหม แต่ผมเห็นมีพญานาคด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูพญานาคนะตรงที่ทางตรงที่เราข้ามขึ้นมา ข้ามมาจากฝั่งโน้นนะจอดรถไว้ฝั่งโน้นนะครับเพราะว่า ไม่กล้าขับขึ้นมาแต่ก็มีคนขับขึ้นมานะนี่คือกุฏิ ศาลากลางน้ำ บรรยากาศดีจัง ร่มรื่นมากเลยครับ เห็นไหม โอ้ยเหมาะมากเลย ตอนกลางคืนนะ บรรยากาศสุดยอดเลยเหรอเนี่ย เออ สวยงาม สวยงาม มองกลับไปทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้ครับ เห็นไหม อ้าว มีท่านอุบาสกท่านหนึ่งนั่งอยู่ตรงโน้นนะ อุบาสก นั่นอุบาสิกา ครับโอ้ยบรรยากาศดีจัง บรรยากาศ ดีมากๆเลย นะครับเดี๋ยวจะพาไป กุฏิกลางน้ำเนาะ กุฏิกลางน้ำก่อน แล้วเราก็จะไปดู ปู่พญานาคกัน เห็นแล้ว เห็นไหมไลเคน ฝอยลมใช่ไหม เราเคยเห็นตรงเนี้ย ภูฝอยลมที่อุดรนะอย่างเงี้ย Lichen is lichen มันคือไลเคน เฟิร์นชนิดหนึ่งใช่ไหม ที่ภูฝอยลมจะเยอะที่อุดรเนาะ สาราอาศิราร่วมใจนะครับ ตกแต่งด้วย ฝอยลม อ้าวแสดงว่าตัวนี้เลี้ยงปลาใช่ไหม ขอเชิญทำบุญบริจาคค่าอาหารน้องปลาถุงละสิบบาทหรือตามกำลังศรัทธานะครับ อ๋อ ตรงนี้ จะเป็นพระราหู นะครับ เดี๋ยวจะให้อาหารปลาดูก่อนนะครับ ว่ามีปลาอะไร ดูนะ มีปลาอะไรขออนุญาตนะครับ มีลาหูเนาะ มีรูปปั้นพระ พระอะไรนะที่อยู่ในมหาสมุทร รูปปั้นพระอุปคุตใช่ เราจะลองให้อาหารปลามีปลาไหม มีไหมปลา อ๋อเป็นปลาดุกเหรอ มีอยู่นะ โอ้ปลาดุกเยอะแยะเลยครับ เป็นปลาดุกนะ เห็นไหม ปลาดุกเยอะแยะเลย เห็นไหม โอ้เป็นปลาดุกครับ ให้อาหารปลาเลี้ยงปลานะ นะครับ เห็นไหม เห็นไหม เป็นปลาดุกครับ มีอยู่ มีปลาอยู่ แต่สะพานไม้ตรงนี้ ชำรุดไปบางส่วนนะ สะพานไม้ตรงนี้ ครับเราจะไป เดี๋ยวก็ กลับมากราบพระนะ เห็นไหม ศาลาธรรม โอ้ย ต้นไม้ ต้นใหญ่นะ บรรยากาศดีจัง มา เราเห็น ปู่พญานาคอยู่ตรงนี้เราจะไปดูพาไปดู ปู่พญานาคนะครับ ขอโชคขอลาภกับปู่ พญานาค ดูบรรยากาศนะใบไม้เยอะแยะเลย ใบไม้แห้ง ใบไม้แห้งร่วงหล่น ใบไม้แห้งร่วงหล่นนะครับ ตรงนี้นะครับปู่พญานาค เห็นและเห็น ศีรษะแล้วนี่ไง ศีรษะปู่พญานาคเห็นไหม นี่ไง ปู่พญานาค กุฏิครับ กุฏิอยู่ริมฝั่งแม่น้ำชีเลย มีลมพัดผ่านเย็นสบาย ไม่มีอะไรกีดขวางเนาะ นี่นะ พญานาค นะครับ เห็นไหม เห็นไหมพญานาค พญานาคสองตน ณที่นี้คือ เกาะเกิ้งนะครับ อาสมธรรม ขอโชคขอลาภกับปู่แน่ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับ ดูเอานะครับ อืมออกแบบสวยงามเนาะ ออกแบบสวยงาม ถ้าเราเห็น แบบนี้เราจะ กลัวไหม ถามท่านผู้ชมนะ จะกลัวไหม ถ้าเห็นแบบเนี้ย จะกลัวไหม แต่ผมว่าผมไม่กลัวนะ ผมไม่กลัว ถ้าผมเห็นอย่างเงี้ย ผมจะไม่กลัว ดู ไม้ค้ำสะพานนะ ดูสิครับ นี่คือกิมมิคณที่เกาะเกิ้ง จังหวัดมหาสารคามก็คือ สะพานไม้นี่แหละครับ เห็นไหม สวยงามนะครับ เห็นไหม ต้องหา งบประมาณจากรัฐบาลมาช่วยทำสะพานให้มันข้ามมาได้ สะพานคอนกรีตนะครับ ตอนนี้ก็ รักษาไว้นะ เป็น อนุสรณ์สถาน เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะ สำหรับให้เดินข้ามนะ เหมือนสะพานไม้ที่ สังขละบุรีนะ เนี่ย สวยงามนะ แต่ว่า ก็ขอสะพานคอนกรีตจากงบประมาณของรัฐบาลด้วยก็น่าจะดีนะ สำหรับใครที่จะขับรถข้ามมาเนาะ ข้ามมาจากฝั่งโน้นเนาะ นะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เกาะเกิ้งนะครับ